พุทธานุสติอิติปิโสพระควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุปตโตโลภะวิทโทอน,อนุตโตโรปุริสธรรมสารสาธิสัาธาเทวมนุสสานังพุทโทธภระคว,า,วา,าติสวกากวาโตพระวตาธมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะนิโกปัจจังเวทิตโพวิญญเฮติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชปฏิป well like ันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสากุคลาเนี๊ยพสะภะวะโตสาวกะสังโฆลาหุเนยโยลาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชื่ีกันละเอโยอนุตตะนังปุญญะเกิดตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเหติเนหังมาตาปิตาวะโหระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโสัตถุโนดีปังกาเทเทวสุโปเสทิอินชิตเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปโตพระอวันตุเมสิทธิลาพังชะนานะเยมณีจินดาปิยังจะทั นังสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสักตะวาพุทธะตนางโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุษยานางพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัฏฐาวัสเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักตะวาธรรมะตนางโอสถังอุตมังวลังปลิลาหูปสะมะนางธรรมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตถวาสัะเพปยาวุปสะเบนตุเตสากตวาสังคณตานังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนเยังปาหุเนเยังสังฆเตชีนะโสติอานัสสันตุปัตถวาสสะเพโลคาวุปสัเบนตุเตอิติปิโสควาอรลหังสัมมาสัมุทโธวิชาจจรณะสัมปนโนสุกตโตโลกวิทูลอนุตตลูกุลิสธรรมะสารติสตาเทวะมนุษยานังพุทโธภระครหาติ สวาสดีค่ะโตปะกวัตาธรรมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนญิโกปัจจัง ติตโผวิญญูหิตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยะทิดังจต่านิปุริสายุคานิอัฏฐุริสสะอุกราเอสสะภะคะวะโตสาวกะสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะลเนโยอนุตตะลังปุญญะเกตังโลกัสสาติ กินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโผลหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโศธิกินจิตเทโวเยสโกปัชังทัสเมงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตปวันตุเนศติลาพังชนะณเยมเนจินดาปิยังจัตถานังสัพะเชสพชะนาพระองค์ชนาปิยังมะมะสักตวาพุทธะตานังโอสัพทังอุตมังวลังหิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนณะโสตินาณสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูคสเมตุเต ส well. well. smoking, briefing, er ักกตวาธรรมรัตะนังโอสถังอุตมังวลังปะลิกลาหูปะสมัตังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาบูปะสสเมตุเตสักกตวาสังคตะนังโอสถังอุตมังวลังหุเนยยางปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโลหาบูปะสสเมตุเต อิติปิโสพระควาอะระหังสมาสัพ,พุทโธวิชาจรสัมปันโนสุขโตโลกะวิทโทนมนุตโลปุริสธรรมภาสาระทิสตาเทวะมนุสานังพุทโธพระคาวติสวาขาโตพระวัตตาธรมโมสันทิติโกอกาลิกโกเอหิปัสสิโกโอปันญิโกปัจจตังเมทิตโพวิโยเหติ สุปฏิปัน,นโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชุปฏิปัน,นโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปัน,นโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปัน,นโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะที่ทางจัต,รตาริคุลิสย,ยุกาธธริอัตถุุลิสะอุคลาเองสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโย ο, ปาหุเนโย ο, ทักกิเนโย ο, อันเชติกะลนิโย ο, อนุตตะนังปุญญาเกตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังธาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาติละวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวโศเซทิกินจิเทโวเยสกโกปัชังทัศมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาลิกุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนาละเยมณีจินทาปิตยังจะทะนังสัพเพชะนาระโหชะนาติยังมะมะสักตวาพุทธัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชะนสตินานัสสัตตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูปัสเพนตุกเต สักตวาธรรมรัตะนังโอสถังอุตมังวลังปะลิลาหูหูปะสมัตนังธรรมเตเชนะโสตินาัสันตุปัตตวาสัพเพปยาหูปะสมนตุเตสักตวาสังฆรัตะนังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานัสันตุปัตตวาสัพเพโลคาหูปะสมณตุเต ชยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามานังสวาห,าหนังจตุสัจจาสพังละสังยีปิวิงสุนาราสภาตันหังกลาทโยพุทธ,ธาอัตวีสตินายกัสเพปปิจิตโตไมหังมัตเกเตมุนิสลาศีเส,สปฏิจิตโตไมหังพุทโธธรรมโมธมิโรจเนสังโฆปฏิจิตโตไมหังอุเนสพัพกุณาปะโร อาทะเยเมอนุรุตโตสารีปุตโตจะทักขิเตงโกลธันโยปิฏิภาคาัสมิงโมคันลานโจนจะมา,มาเมตเยทักขิเตงสาวเนไหมฮหังอาสุมอานันทะลาหุโลกัสโปจะมาหานาโมอุพาสุวามาโซตะเกเกสโตปิฏิภาคัสมิงชุณิโยเมตพังกะโลนิสิโนสิริสันปันโนโสปีโตโมุติกรุกะโอ กุมารละกาสโมเทโลมเหสีจิตวาทโกโซมัยหังวัฒเนนิจังปฏิธาสิกุณากาโลบุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเทลามันจะอิเมชาตานะมาเตติละกามามะเสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินาสาวกา เอเตสิติมหาเทราชิตวันตวตโตสิโรล,ละสาชันตาศีละเตเชนละอังค,บ,คบันเททุขันิตาลตัดอัลังปุระโตโอาสิทักขิตเนเมตสุตะกลงทชาคังปัชโตอาสิวามิงอังคุลิมาละกลงขันทมูทัปลิตตจานาตาอาติยสุตะกลงอากาเสจทะนางอาติเสสาบา,าลาสันติตา จินานานาวรสังยุตนาสตปากาลังกตาวาตปิตาทสัญชาตาพาหิราชตุปัฏฐวาอเศสวินัยยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสถาสัมพุทธัญเจเลชินนันฉลมจชังหิวิหารตังหิตะเลสถาบางเลตุมังสะเพยเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุปุโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิตุปัฏโวะธรรมานุพาเว เวนะชิตานิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตะลาโยสัตัมานุภาวะบานิโตจะลาวิชินะปัญจะเลติ